หยอกกันเนี่ย ปีละ กินน้ำ กินน้ำแล้วพักยก พักยกเหนื่อย โอ้ย กินน้ำอีกแล้ว เสียงกินน้ำ มานี่เร็ว เอมี่ น้องเอด้ากินน้ำยังไม่เสร็จ เอด้ากินน้ำยังไม่เสร็จ เอาเลย ป๊าไปรีหมาเขา พี่ซี่หมาเขา เร็ว กินน้ำแล้วก็เล่นต่อเลย ตำมาพี่ ตำมา ตีละนิกโซเฟส นิกโซเฟสตี นี่มาเดินมานี่มาเร็ว มานี่มา มาทางนี้ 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 เดินไปหน้าบ้าน เร็ว เดินมาหน้าบ้านเร็ว โอ้ย หอมดอกบักฮุ่ง เร็ว เอมี่นะ เอมี่นะ เดิน มาเล่นข้างนอก ไปเล็บเท้าวัวมาแล้ว เล็บเท้าวัวมาแล้ว คาบมาแล้ว คาบมาแล้ว คาบมาโชว์หม่ามี้แล้ว ฮะ คาบมาแล้ว คาบมาโชว์หม่ามี้ เอาวางไว้ วางไว้ เก่งจังเลย เป็นเด็กดีนะ หนูอย่าดื้อนะ หนูเป็นเด็กดีนะ ไป